คุณจ้า <laughs>
ยายเฮ็ดหยัง
เบิ่งป้าแตน ไล่ สดอันมมนอมนี่นะซ่องมนอมนี่
มนโอม
เอาจากแล้วเนาะขมนอมนี่แหละ
โอมโอมไม่ไง
โอ้โอมโอม อังสิบอกโอมโอมจังสิบอก
จ้า
<laughs>
จ้า ยามใดสินอนคะ
เออเบิ่งจักบาทก่อน ตอนนั้นค้ากินข้าวอยู่เบิ่งบ่สาใจ
สู้ๆนะคะยายบีดาวเรือนฟ้า
นั่น
อ๋อจำได้แล้ว
อ่านคอมเมนต์ยายพร้อมว้า <laughs> โอ้ยดีใจดีใจโอ้ย
ทาแป้งหน้าขาว
<laughs> ทาแป้งหน้าขาวๆพะนะ
ถ้าถ่ายไม่ทันค่ะตอนนั้นป้าป้า เด็กน้อยเยอะมากเลยก็ป้า
โอ้ยจำได้จำยายได้น้ำเนาะ คันย้ายไปสิจำได้ย้ายได้บ่ละเนาะ ขอบคุณขอบคุณป้าแตนอ่านคอมเมนต์ยายพร้อมนี่
ขอบคุณค่ะยายวี
จ้า ขอบคุณค่ะโอ้ยอ่อนซ้อนดิอ่านคอมเมนต์ยายพร้อมโอ้ยเนาะ
นะคะ ลงท้ายด้วย ท้ายด้วยเก้าเจ็ดเนี่ยแต่ว่าเขียนชื่อไว้อยู่ป้าบอกว่าให้ป้าเก็บไว้ให้
<laughs> หลายหลายเพิ่นว่าตาลายแบบซั่น คุณน่ะคุณน่ะ
มีคนฝากลอตเตอรี่ไว้กับป้านะคะ ลงท้ายด้วย ท้ายด้วยเก้าเจ็ดเนี่ยแต่ว่าเขียนชื่อไว้อยู่ป้าเก็บบอกว่าให้ป้าเก็บไว้ให้
โอ้เพิ่นมีคนฝากลอตเตอรี่น้ำเพิ่นไว้ ให้ป้าแตนเก็บไว้ให้บานเพิ่นก็เขียนชื่อเพิ่นไว้นำลาวนี่เขียนชื่อเพิ่นไว้นำนี่
ว่า ติดกล้องโทรศัพท์
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อล่ะเอ้ย ที่อ่านคอมเมนต์ยาย ขอบคุณป้าแตนหลายๆจ้าขอบคุณจ้า <laughs> ดีใจดีใจยายก็ได้
จองแล้วเหรอ <laughs> เกือบขี้อายมาก
ยายนอนหลับแล้วได้บาดนี่ ป้าแตนตอบคอมเมนต์ให้ล่ะเว้าน้ำล่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs>